ราคาลดลงไปแสนห้าสองแสนทุกคนรอกันหมด รอความชัดเจนรอกฎหมายบังคับใช้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ
อือฮึอี พี ราคาเริ่มต้นมันก็ถึงได้ง่าย เจ็ดแสนหกหมื่นกว่าบาท
อ๋อ
ตัว แซด เอส อี วี ที่มาด้วยเชนหลายอย่างปรับไปเรื่องของการดีไซน์เรื่องของเทคโนโลยีทั้งเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่การใช้งาน ถ้าหากว่าตัวรถไม่ออกมาแล้วคนเริ่มรู้จักแล้วเนี่ยสัดส่วนจะกลับกันกลายเป็น แซด เอส อี วี เนี่ยน่าจะขายมากกว่า อี พี จังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีที่จะทำให้ เอ็ม จี ในประเทศไทยสามารถเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดได้ด้วยรถไฟฟ้าครับ
กลางปีนี้ครับเขาจะเปิดตัว ORA รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่ง ORA Good Cat จี ที ได้รับการตกแต่งให้ดูดุดันดูสปอร์ตขึ้นมาหน่อย มีสปอยเลอร์ต่างๆ มีเรื่องของลายล้อแม็กชุดแต่งเพิ่มเข้ามา ปรับสมรรถนะของมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย นับถอยหลังเข้าใกล้มาทุกทีแล้วครับสำหรับดีเดย์ในการบังคับใช้กฎหมายการสนับสนุน EV ในวาระเร่งด่วนของรัฐบาลนะครับคือที่ผ่านมาประกาศเงื่อนไขชัดเจนแล้ว
ครับ
นะครับว่าจะให้ส่วนลดเท่าไหร่กับรถที่ใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่ภาษีนำเข้าเป็นยังไงภาษีสรรพสามิตเป็นยังไง
อือฮึ
ประกาศไปชัดเจนแล้วแล้วถ้าใครจะเข้าร่วมก็ไปคุยในรายละเอียดกับภาครัฐโดยมีกรมสรรพสามิตเป็นโต๊ะโผไปเซ็นเอ็ม
ครับผม
โอ ยู กัน
ครับ
หลักๆก็คือยอมรับเงื่อนไขต่างๆคุณได้รับเงินได้รับสิทธิประโยชน์แต่คุณต้องมีแผนผลิตคืนในเมืองไทยด้วยนะครับ
อือฮึครับ
ทั้งหลายทั้งปวงรับรู้รับทราบกันมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยครับเขาสัญญาว่ากฎหมายว่าด้วยเรื่องการสนับสนุน EV เนี่ยครับจะบังคับใช้ออกมาแล้วก็เริ่มนับหนึ่งกันได้เลยครับสำหรับส่วนลดและก็ภาษีต่างๆ
ครับก็ความสำคัญของตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าในแง่ของการส่งมอบรถให้กับลูกค้าก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง เอ็ม จี หรือ โอร่า เนี่ยประกาศราคาใหม่นะครับคือราคาที่คิดเป็นส่วนลดจากการส่งเสริมภาครัฐมาแล้วตั้งแต่งานมอเตอร์โชว์แต่ว่าในแง่ของการส่งมอบรถเนี่ยมันยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าส่งมอบในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ก็เท่ากับว่ากฎหมายยังไม่ออกมานะฮะเพราะฉะนั้นการที่จะไปให้ราคาพิเศษเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ทางนี้เขาก็เลยรอรอกันอยู่ว่าถ้ากฎหมายออกมาปุ๊บก็ส่งมอบได้ทันที
ครับ คือใครจะซื้อช่วงก่อนหน้านี้
ครับ
ซื้อได้แหละแต่มันเป็นราคาที่ไม่ได้การซับซิไดซ์
ใช่
นะครับแล้วก็แน่นอนล่ะคุณผู้ชมราคาลดลงไปแสนห้าสองแสน
ครับ
ทุกคนรอกันหมดนะครับรอความชัดเจนรอกฎหมายบังคับใช้ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับหลายค่ายเขาก็เตรียมการวางแผนกันไว้แล้วแหละนะครับสำหรับ
ครับผม อือฮึ
เอ็ม จี แล้วก็ทาง Great Wall ที่ยกตัวอย่างสองค่ายนี้มาเพราะว่าเป็น EV ในระดับแมส
ครับ
แล้วก็ประกาศตัวชัดเจนว่าเข้าร่วมโครงการของรัฐบาล
อือฮึ
ไม่รวมพี่ใหญ่จากญี่ปุ่นก็คือ โตโยต้า ที่ประกาศว่าเข้าร่วมโครงการนี้เช่นกันแต่กว่ารถของ
ครับ
โตโยต้า จะพร้อมก็คือ บี ซี โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ยนะครับก็จะมาช่วงปลายปีนี้
อือฮึ
เอาเป็นว่าสองค่ายนี้พร้อมก่อนให้ส่วนลดก่อนโกยยอดขายก่อนนะครับ
ครับผมซึ่งถ้าไปดูแง่ของยอดจองต่างๆพวกนี้ก็น่าสนใจนะฮะอย่างเช่น เอ็ม จี นะครับเขาออกมาบอกว่าภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่ประกาศราคาใหม่ที่ลดลงไปสูงสุด สองแส แสนสี่หมื่นหกพัน บาทเนี่ยนะ
ครับ
เอ่อ สี่พันห้าร้อย คัน
ยอดจองทั้งหมดนะฮะ
อ่าอันนี้ภายในหนึ่งเดือนตั้งแต่ประกาศนะฮะ
ทั้ง เอ็ม จี แซด เอส EV และก็
ครับ
เอ็ม จี อี พี
ใช่ฮะแต่ว่าถ้านับถึงปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะสัก สี่พันเจ็ดร้อย คันประมาณนั้นนะฮะโดยยอดหลักๆเนี่ยก็มาจากตัว อี พี
ครับ
อี พี เนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน แซด เอส EV ก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ โอ้ กลายเป็น อี พี
ครับ
ได้การตอบรับดีกว่าเหรอพี่อ้วน โอ้โหทรง station wagon ดูโบราณโบราณเนี่ยฮะ
ครับผม
ถ้าเทียบกับ เอ็ม จี แซด เอส EV
อือฮึ
Minor Change ด้วย
อ่าฮะ
วิ่งได้ไกลขึ้น
ครับ
นะครับ เรื่องของการฟังก์ชันต่างๆดีขึ้นด้วย
อือฮึ
กลายเป็นอี
ใช่ฮะ
พี ขายดีกว่านะฮะ
ฮะดีกว่าครับมันก็มีเหตุผลหลักๆสองตัวนะเท่าที่คุยผู้บริหารมาหนึ่งคือว่าอย่าง อี พี เนี่ยราคาเริ่มต้นมันก็ถึงได้ง่าย เจ็ดแสนหกหมื่น กว่าบาท
อ๋อ จริงครับ
ซื้อได้แล้วกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว แซด เอส EV ที่มาด้วยเชนนะฮะหลายอย่างปรับไปเรื่องของการดีไซน์เรื่องของเทคโนโลยีแม้กระทั่งเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่การใช้งานนะฮะแต่ว่ารถเนี่ยมันยังไม่ออกมาหมายถึงว่าลูกค้ายังไม่เห็นยังไม่รู้จักมันเท่าไหร่มุมนี้ผู้บริหารเขาเชื่อนะครับว่าถ้าหากว่าตัวรถไม่ออกมาแล้วคนเริ่มรู้จักแล้วเนี่ยสัดส่วนจะกลับกันกลายเป็น
อืม
แซด เอส EV เนี่ยน่าจะขายมากกว่า อี พี ครับ
โอ้ น่าสนใจมากนะครับ เอาเป็นว่าขายดิบขายดีใครมี
ครับ
Product พร้อมส่งมอบ
อือฮึ
ผมเชื่อว่าไม่ทันขายกันแหละนะครับ รวมถึงทาง โอร่าด้วยนะครับ
ครับ
โอร่าเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ยอดจองของ โอร่า Good Cat เนี่ยจริงๆ รวมมาตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะนะฮะสะสมสะสมมาเนี่ยประมาณ สามพันห้าร้อย คัน
อือฮึ
แล้วก็ล่าสุดเพิ่งประกาศหยุดรับจอง โอร่า Good Cat ไปเพราะเขาบอกว่าขอเคลียร์นะครับลูกค้าที่จองมาก่อนนะครับจำนวน
ครับ
สามพันห้าร้อย คันเนี่ยครับและผมเชื่อว่าวันที่ประกาศรับจองวันสุดท้ายเนี่ยผมว่าเขาได้ยอด booking อีกหลายร้อยคันเหมือนกัน
ใช่ฮะ
นะครับก็รวมๆ สี่พัน คันเนี่ยครับที่เป็นยอดที่ตุนเอาไว้อยู่ในมือ
ครับ อือฮึ
รอการส่งมอบรอการลดราคาเป็นแพ็กเกจของรัฐบาลสำหรับโอร่า
ครับผม
Good Cat นะครับ
อ่าก็หยุดรับจองชั่วคราวไปแต่ว่าทางฝั่ง เอ็ม จี เนี่ยเขาบอกไม่หยุดนะ
ครับ
<laughs> ยังรับต่อได้ต่อเนื่องนะครับคือเขาบอกว่าคุยกับทางบริษัทแม่ที่เมืองจีนเรียบร้อยแล้วปัญหาหลักๆที่คนมองกันนะครับหนึ่งคือเรื่องของการขาดแคลนชิ้นส่วนเนี่ยเขาบอกว่าบริษัทแม่ยังบริหารจัดการได้สองคือเรื่องของต้นทุนต้นทุนที่มันเพิ่มขึ้นมา เอ็ม จี ประเทศไทยเนี่ยบอกว่าบริษัทแม่ยังไม่ได้บ่นเรื่องนี้นะว่าราคามันเพิ่มขึ้นเพราะนั้นต้องหยุดรับจองรับจองไม่ต้องนะครับยังรับจองต่อเนื่องต่อไปเขาบอกว่ามันเป็นการคุยกันบอกว่าจังหวะนี้แหละเป็นจังหวะที่ดีที่จะทำให้ เอ็ม จี ในประเทศไทยสามารถเพิ่มส่วนแบ่งทางการตลาดได้ด้วยรถไฟฟ้าครับ
ก็โชว์ศักยภาพด้วย
ใช่
ว่า backup ข้างหลังของ เอ็ม จี ในเมืองไทยเนี่ยใครนะครับ เราพูดถึง เอส เอ ไอ ซี นะ
ครับ
เซี่ยงไฮ้ออโตโมทีฟนะครับ พี่ใหญ่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ของจีน
อือฮึ
ฉะนั้นเรื่องต้นทุนต่างๆ เรื่องการบริหารจัดการ supply chain ต่างๆเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่า เอส เอ ไอ ซี เนี่ยที่สุดในประเทศจีนแล้วล่ะ
อือฮึ
นะครับฉะนั้นจะสะท้อนมาเป็นธุรกิจที่ทำในเมืองไทยนะครับ อาศัยช่วงนี้ที่ใครเขามีปัญหากัน
ครับ
ถ้า เอ็ม จี สามารถแสดงความเข้มแข็งตรงนี้ได้มีรถส่งมอบให้ทันกับความต้องการลูกค้า
ครับ
ก็เท่ากับว่าต้องไปดึงส่วนแบ่งงานตลาด หรือไปดึงยอดขายของคนอื่นมาแน่นอน
ใช่ฮะแต่คำว่ารับจองเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าจองวันนี้แล้วได้รถเลยนะอันนี้ก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าต้องรอเหมือนกัน
ใครจองวันนี้เอาเป็นพวก
ครับ
EV นะครับก็รับปลายปีเหมือนกันแหละ
อ่าฮะ ใช่ไตรมาสสุดท้ายเลย
ครับ
นะครับซึ่งในส่วนของยอดขาย เอ็ม จี นะครับไตรมาสแรกปีนี้นี่น่าสนใจนะครับเพราะว่าทำยอดไปได้ แปดพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คันถ้าเทียบกับไตรมาสแรกปีที่แล้วเนี่ยบวกขึ้นมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญก็คือว่าสามารถขยับตำแหน่งตลาดขึ้นมานะแซงทั้ง Ford แซงทั้ง นิสสันขึ้นมาอยู่อันดับที่หกของตลาดในวันนี้ครับ
โอ้น่าสนใจนะ อันนี้คือเป็นยอดขายรวมทุกรุ่น
ยอดขายรวมทุกรุ่น
นะในจำนวนนี้อาจจะมีสัดส่วน EV น้อยหน่อยเพราะ
ครับ
EV เขาก็รอเดือนพฤษภาคมกัน แต่เอาเป็นว่ามีพวก
ใช่
เอ็ม จี ห้า พวกนี้
ครับ
นะครับที่ทำยอดขายเป็นหลักอยู่
ถูก
นะครับก็ขึ้นมาอยู่ในลำดับที่หกของตลาด
ครับ
สำหรับ เอ็ม จี นะครับ ปีนี้ก็หมายมั่นปั้นมือทำยอดขายเติบโตต่อเนื่องนะครับ
ใช่ฮะ
ยิ่งมี EV มาเสริมกำลังอีกเดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าบ้านปลายจะทำยอดขายรวมได้เท่าไหร่สำหรับ เอ็ม จี Sale ประเทศไทย
ในส่วนของ Great Wall นะครับไตรมาสแรกยอดขายทั้งหมดนะครับทุกรุ่น สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสาม คันนะครับซึ่งยอดขายของตัว เอส ซิก นะครับกับตัว Jolion เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ เอส ซิก Hybrid เอส ยู วี นะครับ หนึ่งพันสิบห้า คัน ส่วน Jolion Hybrid เอส ยู วี หนึ่งพันสิบสี่ คัน แล้วก็รถ EV นะฮะหลายท่านเนี่ยอยากทราบว่า Ora Good Cat ขายได้เท่าไหร่ไตรมาสแรก เจ็ดร้อยสี่ คันครับ
เจ็ดร้อยสี่คัน
ครับผม
นะอันนี้น่าจะเป็นคนที่จองจองมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ใช่ฮะ
นะรีบจองก่อนใช้รถก่อนขับเท่ก่อนประหยัดก่อน
ครับ ถูกต้อง
นะครับส่วนใครที่จะเพิ่งมาตัดสินใจชั่วโมงนี้นั่นแหละครับอย่างที่เรียนก็คงจะรอเดือนพฤษภาคม
อือฮึ
ให้ได้ส่วนลดกันมาเต็มๆคือเกตวอลนี่เขาขยับ ส่วนลดเป็นสองขั้นด้วยนะฮะขั้นแรกที่เปิดราคามาก่อนเนี่ยเป็นส่วนลดที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล
ครับ อือฮึ
คิดแวตคำนวณอะไรไปออกมาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทถูกไหมครับพี่อ้วนยังไม่รวม
ครับ
step ที่สองนะครับที่มันจะต้องคิดจากการที่ภาษีสรรพสามิตลดจากแปดเหลือ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่แหละครับรอการประกาศใช้อย่างเป็นทางการของกฎหมายในเดือนพฤษภาคมเนี่ยขยักที่สอง
อือฮึ
รวมกับขยักแรกเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนลดแพ็กเกจเข้ามาประมาณ สองแสน กว่าบาทใกล้เคียงกับที่ เอ็ม จี
ครับ
ประกาศไปก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่ฮะซึ่งทาง เอ็ม จี เนี่ยเขาประกาศรวดเดียวไปเลยนะครับก็คือบวกทั้งสองส่วนส่วนลดกับเรื่องของภาษีแต่ก็บอกชัดเจนนะครับว่าต้องรอเดือนพฤษภาคมนะครับแต่ว่าอันนั้นคือบอกว่าโครงสร้างราคาทำให้เห็นก่อนจะอยู่ประมาณนั้นครับ
ครับครับและในส่วนของ เอ็ม จี นะครับที่มี เอ็ม จี อี พี แล้วก็มี
ครับ
เอ็ม จี แซด เอส EV เนี่ยปลายปีนี้ครับทาง เอ็ม จี ก็จะมี EV เสริมทัพเข้ามาอีกหนึ่งรุ่นนะครับไม่รวมปีหน้าที่จะเป็นการมาถึงของตัว Roadster EV ตัว Cyberster ของเขานะครับแล้วก็ปีหน้าเองครับน่าจะเป็นช่วงปลายปีเนาะพี่อ้วน
ครับ
ที่ เอ็ม จี สัญญาว่าจะขึ้นลายประกอบ EV ในเมืองไทย
ครับก็เรียกว่านำร่องไปก่อนนะครับปลายปี สองพันห้า หกสิบหก เอ่อ เอ็ม จี ประกอบแน่แล้วถัดไปหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะถึงคิวของทาง ORA Good Cat ครับ
ครับก็เป็นความเคลื่อนไหวของทาง เอ็ม จี กับทาง Great Wall ที่มีแผนชัดเจนเรื่องการประกอบ EV ในเมืองไทย ขณะที่ Great Wall Motor ที่ประกาศหยุดรับจองตัว Ora Good Cat ไป แมวเหมียวรุ่นยอดนิยมเนี่ยนะครับ ขอเคลียร์ยอดที่เข้ามาก่อนนะครับร่วมๆ
ครับ
สี่พัน คัน แต่กลางปีนี้ครับเขาจะเปิดตัว ORA รุ่นใหม่อีกรุ่นหนึ่ง
อือฮึ
จริงๆมันก็คือ ORA Good Cat แหละ แต่ตัวนี้เป็น ORA Good Cat จี ที
ครับ
ก็ได้รับการตกแต่งให้ดูดุดัน ดูสปอร์ตขึ้นมาหน่อย มีสปอยเลอร์ต่างๆ มีเรื่องของลายล้อแม็กชุดแต่งเพิ่มเข้ามา แล้วก็ปรับสมรรถนะของมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ
อือฮึ
น่าจะขับได้จี๊ดจ๊าดเร้าใจมากขึ้นนะครับเดี๋ยวถึงเวลาการเปิดตัวเดี๋ยวพอลองขับมาสมรรถนะจะเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เล่ากันอย่างนี้ยกลายเป็นว่าหยุดรับจอง ORA Good Cat ไปก่อนแต่กลางปีนี้ก็ยังมีแผนเปิดตัว
ครับ
ORA Good Cat จี ที
อือฮึ
EV ที่นำเข้ามาจากจีนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเน้นเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นะครับ
ครับผม
มาแน่สำหรับ ORA Good Cat จี ที ช่วงกลางปีนี้รอ confirm วันเปิดตัวอีกที แต่เชื่อว่าตามสไตล์
ครับ
Great Wall พี่อ้วน
อือฮึ
กว่าจะเปิดตัวกว่าจะแจ้งราคาได้ ก็ต้องไหว้ครู
ครับ
เดินเลียบเลียบเวทีไปก่อนนะฮะ
เขาเรียกว่ามีหลาย step นะครับคือทำให้คนรู้ก่อนว่าจะทำอะไรพอรู้จะทำอะไรแล้วจะมีอะไรนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยค่อยตอบคำถามที่คนอยากรู้ที่สุดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
ก็จะไปว่าเขาไม่ได้ เพราะปีที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
Product สามรุ่นเขาก็ทำแบบนี้นะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ได้การตอบรับที่ดีด้วยนะฮะ
อ่าเพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับแคมเปญด้วยมาถึงที่ผ่านมานะฮะก็จะเป็นแคมเปญที่ว่าแรงพอสมควรนะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่ตัดสินใจเร็วนะยังไม่รู้ราคาเนี่ยคุณจองไปก่อนเอาแคมเปญนั้นเอาข้อเสนอนั้นไปเลย
อ่าก็เอาเป็นว่า ORA Good Cat จี ที มาแน่ช่วงกลางปีนี้ครับ แต่ในส่วนของ ORA Black Cat ตัว EV ระดับเริ่มต้นที่เหมือนเขาจะเคยสัญญาว่ามีโอกาสขายในเมืองไทยเหมือนกัน
ครับ
นะครับนำเข้ามาจากจีนเหมือนกัน คือตัว ORA Black Cat เนี่ยระดับการทำตลาดต่ำกว่า ORA Good Cat
อือฮึ
คือตัว Black Cat เนี่ยอาจจะราคาประมาณ เจ็ดแสน แปดแสน บาท
อือฮึ
ที่พูดนี่ยังไม่ได้รวมแพ็กเกจส่วนลดของรัฐบาลนะครับเอาราคาตั้งเนี่ย
ครับ
ORA Black Cat อาจจะอยู่ เจ็ดแสน แปดแสน บาท ในขณะที่ ORA Good Cat เนี่ยเขาอยู่ประมาณ หนึ่งล้านบาทถูกไหมฮะเคยมีกระแสข่าวว่า
ใช่
Great Wall Motor ก็เตรียมนำเข้า ORA Black Cat มาขายในเมืองไทย
ครับ
แต่ถึงวันนี้ครับความชัดเจนของ ORA Black Cat เนี่ยก็ยังยังดูเลือนลาง
อือฮึ
เหมือนจะขยับแผนออกไปด้วยซ้ำนะครับ จริงๆเขาก็มีแผนแนะนำตัว
ครับ
ORA Black Cat ในเมืองไทยเหมือนกันนะครับ
อือฮึ
แต่ถึงเวลานี้ครับด้วย supply chain ที่ปวดโลกอยู่ทุกวันนี้
ครับ
เรื่องของการขาดแคลนชิ้นส่วนการผลิตอะไรต่างๆนะครับ
อือฮึ
น่าจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม ของ ORA Black Cat กับตลาดเมืองไทยครับ
อ่าครับผมแน่นอนอีกอย่างหนึ่งก็คือคงต้องไปดูด้วยว่าเรื่องของต้นทุนมีผลมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าการวางระดับราคาที่มันต่ำกว่านะครับมันก็ต้องต่ำกว่าอย่างชัดเจนนะฮะถ้าว่าต้นทุนมันขยับขึ้นไปราคามันไม่จูงใจลูกค้าเนี่ยก็อาจจะจะเป็นต้องเลื่อนออกไปก่อน
แล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงครับพี่อ้วนพอมันมีมาตรการส่งเสริมของรัฐบาลขึ้นมา
ครับ ครับ
ใครจะเข้าร่วมนะครับต้องผลิตคืนในประเทศแต่อย่าลืมนะครับสำหรับ
อือฮึ
EV ราคาต่ำกว่า สอง ล้านบาท ถ้าคุณเข้าร่วมโครงการรัฐบาลได้รับส่วนลดได้รับสิทธิพิเศษ การผลิตคืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ต้องตรงรุ่นก็ได้
ครับผม
นั่นหมายความว่าถ้า ORA Good Cat ขอรับสิทธิ์ไป ถึงเวลาอาจจะผลิต
อืม
ORA รุ่นอื่นก็ได้นะครับ
ครับ
ตรงนี้ครับเป็นประเด็นที่ทาง Great Wall Motor ก็ต้องเอามาคิดคำนวณเหมือนกัน
อือฮึ
เรื่องของการผลิตชดเชยกับการนำเข้ามาขายก่อน
ครับผมเอาแล้วถ้า Black Cat ไม่มานะครับมันจะมีผลกับเรื่องของแผนที่เขาประกาศว่าจะเปิดรถห้ารุ่นปีนี้ไหมฮะเพราะว่าถ้าว่าหายไปแล้วหนึ่งรุ่นต้นปีเนี่ยทาง Great Wall เขาบอกว่า มีน้อยๆเนี่ยห้ารุ่นด้วยกันนะครับก็จะเป็น ORA สองรุ่นนะครับเป็นฮาวาหนึ่งรุ่นแล้วก็จะมีน้องใหม่คือแท้งอีกสองรุ่น
คือไอ้คำว่าเปิดตัวหรือคำว่ามาอวดโฉมหรือว่าคำว่าเอามาให้คนไทยได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเนี่ยสำหรับ Great Wall Motor มันเป็นภาพเดียวกันเลยพี่อ้วน
ครับ
เมื่อก่อนเราเข้าใจว่าการเปิดตัวของรถเปิดตัวคือเปิดตัวอาจจะพร้อมส่งมอบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะแล้วมีราคาด้วยซ้ำนะแต่กลายว่าภาพของ
ขายเลย ครับ
Great Wall เวลาบอกว่าเปิดตัวเนี่ย มันไม่ใช่ภาพเหมือนที่เราคุ้นเคยกันมา
อืมอืม
บางทีเขาบอกว่าเอามาแค่ให้สัมผัสอย่างใกล้ชิด
ครับ
เอาแค่เอามานำเข้าจากจีนมาให้คนไทยได้ดูก่อนใคร
อืม
ฉะนั้นห้ารุ่นเนี่ยครับไม่ได้หมายความว่าเปิดตัวพร้อมขายทันที
ครับผม
แล้วถ้า Black Cat ไม่มาจริงตามนัดเนี่ยเท่ากับปีนี้ก็จะมี ORA เปิดตัวรุ่นเดียว
ครับ
ก็คือตัว ORA จี ทีนะแต่ที่ยังมาแน่นอนก็จะเป็น
อืม
Haval เอส ซิกซ์ Plug-in Hybrid
อืม
แล้วก็แบรนด์แท้งนะครับที่เป็น sub-brand น้องใหม่ก็มีข่าวว่าเตรียมทำตลาดทั้งรุ่นสามร้อยรุ่นห้าร้อยที่เป็นขุมพลังไฮบริดนะครับ
ครับ
ตัวแท้งเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมาปลายปีนี้แต่ว่าเริ่มจากรุ่นสามร้อยก่อนนะครับ
อืม
ต้นปี Great Wall Motor บอกว่าปีนี้จะมีการเปิดตัวรถยนต์ห้ารุ่นแต่ห้ารุ่นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเปิดตัวพร้อมขายพร้อมทำตลาดทั้งห้ารุ่นนะครับยืนยันแน่นอนว่าจะขายก็คือ
ครับ
ORA Good Cat จี
ครับ
ที
อืม
ครับแล้วปลายปีจะมีแท้งอีกหนึ่งรุ่นน่าจะเป็นแท้งสามร้อย
อืม
และในระหว่างนี้ก็จะมี Haval เอส ซิกซ์ Plug-in Hybrid เท่ากับแผนต้นปีที่ประกาศมาว่าจะเปิดตัวห้ารุ่นมีความชัดเจนพร้อมขายเพียงสามรุ่นนะครับก็คือ ORA Good Cat จี ที Haval เอส ซิกซ์ Plug-in Hybrid แล้วก็ตัวแท้งสามร้อยที่จะมาช่วงปลายปีครับ
เอาละแม้ว่าแผนเรื่องของ EV อาจจะมาไม่ครบแต่ว่าอีกสองยี่ห้อเนี่ยนะครับก็น่าสนใจนะครับต้องเป็นฮาวาหรือตัวแท้งซึ่งทั้งสองตัวนะครับก็น่าที่จะประกอบในประเทศนะครับโรงงานที่อยู่ที่ระยองต่างๆพวกนี้นะครับแล้วก็อย่างเช่นตัว
ครับ
Haval เอ็กซ์ ซิกซ์ Plug-in Hybrid เนี่ยครับก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยรอดูเรื่องของสเปคที่แท้จริงของมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้เราเคยโชว์ว่า ชาร์จไฟครั้งหนึ่งวิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตรเนี่ยถ้าเป็นสเปคนี้เข้ามาจริงๆนะแล้วระดับราคาที่เรียกว่าไม่สูงจนเกินไปเนี่ยผมว่าน่าสนใจใครที่อยากจะได้รถที่เป็นรถไฟฟ้าแต่ว่าใช้งานอย่างสบายใจไปไหนก็ได้เนี่ยไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลย
นี่ก็เท่ากับเป็นน้องๆ EV เลยนะครับวิ่งในระยะทาง
ใช่ครับ
สองร้อย กิโลเมตร โดยเครื่องยนต์ไม่ติดขึ้นมาเลย
ครับ
นะน่าสนใจว่าจะมากระทบตัว เอส ซิก Hybrid
ครับ
ที่ตัวเองขายอยู่ทุกวันนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ ตัว เอส ซิก เนี่ยทั้งตระกูล Hybrid และก็ตระกูล Plug-in Hybrid อันนี้ประกอบในเมืองไทยที่โรงงานระยอง
ครับ
เช่นเดียวกับแบรนด์น้องใหม่ก็คือแบรนด์แท้งนะครับจะประเดิมด้วยแท้งสามร้อยก่อน แต่นั่นแหละครับช่วงนี้โลกปวดเหลือเกินนะครับ supply chain ก็มีปัญหาชิ้นส่วนก็ขาดแคลนแผนงานทุกอย่างมันน่าจะขยับเขยื้อนได้นะครับยิ่ง
อือฮึ ครับ
Great Wall เป็นแบรนด์น้องใหม่ด้วยพี่อ้วน
ใช่ฮะ
เพิ่งลงหลักปักฐานในเมืองไทยเรื่องของการใช้ local content ยังไม่แพร่หลาย หรือว่ายังไม่เยอะเท่ากับแบรนด์อื่นๆที่อยู่มานาน
ครับ
ก็ยังคงต้องพึ่งพาชิ้นส่วนนะครับหรือว่าการสนับสนุนจากจีนเป็นหลัก ตรงนี้น่าสนใจครับในการมาลุยธุรกิจในเมืองไทยในช่วงที่อุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ได้อยู่ในภาวะปกติ
ครับ
เขาต้องทำงานกันวันต่อวันประเมินสถานการณ์กันทุกสัปดาห์เลยนะครับ
ครับผม
ว่าจะพร้อมเรื่องการผลิตยังไง เพราะมันต้องเชื่อมโยงกับซัพพลายเออร์ supply chain หลายๆเจ้า แล้วก็บริษัทแม่ที่จีนครับ
ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง Great Wall ก็บอกว่าเขาจะพยายามดึงพวกซัพพลายเออร์จากจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนในบ้านเราให้มากขึ้นนะเพื่อที่ตอบสนองการประกอบรถในเมืองไทยนะแต่ก็ยังว่าแหละปัญหาที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้นะครับการที่จะมาลงทุนเนี่ยมันจะมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนหมายถึงว่าในส่วนของซัพพลายเออร์นะฮะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่เราต้องตามดูเหมือนกัน
ครับและอย่าลืมนะครับจีนตอนนี้ยังนโยบายโควิดเป็นศูนย์นะพี่อ้วน
ครับผม
จะให้ประเทศของตัวเองไม่มีผู้ติดเชื้อเลย
อืม
ฉะนั้นนโยบายแบบนี้ในภาพใหญ่มันลงมากระทบกับการบริหารจัดการธุรกิจในรายย่อย
ครับ
ในการดำเนินธุรกิจในการผลิตอะไรต่างๆตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับอ่ะทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องที่เรานำมาฝากกันในวันนี้กับTHAN
อืม
TALK ผมพี่อ้วนและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ